ทางด้านของหน่วยงานด้านสาธารณสุขนะครับของฮ่องกงมีการเปิดเผยเมื่อวานนี้ครับว่ามีคำสั่งให้ฆ่าหนูแฮมสเตอร์เนี่ยจำนวนกว่า สองพัน ตัว หลังจากที่มีการตรวจพบไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในหนูแฮมสเตอร์จำนวน สิบเอ็ด ตัว ที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่งครับที่ชื่อว่า Little Boss นะครับนอกจากหนูแฮมสเตอร์แล้วเนี่ยร้านดังกล่าวเนี่ยยังมีการถูกจำกัดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่จำหน่ายรวมถึงผู้ที่มีการซื้อหนูไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะต้องมีการส่งตัวนะครับสัตว์เลี้ยงที่ซื้อไปให้กับทางด้านของเจ้าที่เพื่อทำการกำจัดด้วย ซึ่งทางการเนี่ยมีการเตือนว่าอย่าจูบหนูหรืออย่านำหนูพวกนี้ไปทิ้งบริเวณถนน มาตรการนี้เกิดขึ้นขณะที่ทางการจีนและฮ่องกงครับได้มีการใช้นโยบายกดตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้เป็นศูนย์ ซึ่งต่างจากประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกครับที่หันมาเรียนรู้การอยู่กับโลกนี้ ทางด้านของเจ้าที่สาธารณสุขฮ่องกงครับยังได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวครับว่าจากการตรวจสอบเนี่ยในครั้งนี้พบเชื้อหนูแฮมสเตอร์เนี่ยจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว จากหนูแฮมสเตอร์กระต่าย และหนูชินลินลานะครับจำนวนทั้งหมดเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวในร้านและคลังเก็บสินค้าทั้งหมดของร้านด้วย ในช่วงเวลาที่กำลังทำการตรวจสอบเนี่ยมีการพบเชื้อไวรัสโคโรนานะครับสายพันธุ์เดลต้าที่มีต้นตอมาจากคนงานภายในร้านนะครับซึ่งอายุ ยี่สิบสาม ปี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่สามารถหาต้นตอได้ว่าชายคนนี้เนี่ยไปติดมาจากที่ไหนอย่างไร ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็สามารถตรวจสอบได้ว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยมีหน้าที่นะครับทำความสะอาดกรงสัตว์เลี้ยงและก็ดูแลหนูแฮมสเตอร์ด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทำให้ทางการเนี่ยต้องมีการสั่งกำจัดหนูแฮมสเตอร์เนี่ยกว่า สองพัน ตัว นอกจากนี้ครับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักอนามัยฮ่องกงครับยังได้กล่าวอีกว่าแม้จะยังไม่มีหลักฐานครับว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถส่งต่อเชื้อให้กับคนได้หรือไม่ แต่มาตรการนี้มีขึ้นไว้เพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน